ทีมงานของน้องแพรวพราวครับ ขอบคุณไปทางคุณแม่สัมผัสรัตนจุล จากหมู่เจ็ดครับส่งเข้าร่วมแข่งขัน
เอาพี่น้องครับขยับออกเลยครับขยับออกเลย
พอฐานละไป ที่เด็ดไหลกำลังสิจูดแล้ว
บอกเห็นไว้แวบ ส่องหาเห็นแต่โลบาน นอน อ่ะ เอาแล้ว ว่าตัวสมหวังแดดจอคาระบาด ว่าแล้ว อ่ะ ไอ้จะไปต่อบางนี่เพิ่นลงลงไป ว่าแล้วบัดเดี๋ยวมาทำกันบัด
อืม ออกมาแล้วก็บ่สสมหวัง
ออกมาแล้ว
แล้วอันเจ็บเป็นบ่มันเพิ่นลงนมล่ะ
เอาขึ้นผู้ละฐานโดดขึ้นเทละบัง
เสียเป็นก็ลงนมเลยนี่ อ่ะถ้าเป็นตามเที่ยวก็ให้ต้องเสียเป็นก่อนนะครับทางสอนสมหวังนะครับ สอนสมหวังรับทราบเด้อให้เสียเป็นก่อนนะ อืมแดงไปหันละ ให้สอนสมหวังเขาก้อนนะครับให้ดำกับเบิ้งแง่งให้น้ำ สมสมตรงปลอดภัย ครับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงาน น้องแพรวพราวจงโชคดี ครับ สามหนึ่งไป ต่อเขาลงต่อเขาตามเขา ที่นี่เลย นะประกาศได้แล้วเนาะบาทเนาะมาตูกับไผ่นั่น เอาเป็นบั้งไฟชนหางกับแอดเทวดานะครับ ชนหางกับแอดเทวดา อย่างวันสุดท้ายเป็นเกลียว เกียร์ดองแล้ว เกียร์ดอง ดันตัวเขาเมฆพูดแล้วเขาเมฆนะครับ
ฮะ ขึ้นดีอยู่
ขึ้นดีอยู่แล้วมันอยู่เขาอยู่ผิดทาง
เสียงที่ลี่ ทรงตัวดี
ล่างไปน้อยเดียวแล้วก็พุดแล้วก็เขาเมฆเลยนะครับ